เดี๋ยวจะส่งให้ดูว่าหลักฐานที่บัตรประชาชนมันเป็นยังไงยังไงเนาะ
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคลัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิจิตังปฏิตังตุมังคิปะเมวะสมิจตุ สัพเพปุเรนโตสังกปาจันโทปนะละโสยถา มณิโชติราโสยถา โค
สวัสดีทุกท่านครับ สวัสดีวันพระอีกครั้งหนึ่งนะครับ พบกันวันพระครั้งที่ 51 นะครับ วันนี้ตรงกับวันอังคารที่ 3 มิถุนายน พุทธศักราช 2568 ขึ้นเดือนใหม่แล้วนะครับ เป็นมิถุนายนแล้วนะ เดือน 6 เดือนกลางปีนะครับ เดินทางมาถึงครึ่งปี 68 แล้วนะครับ ตรงกับวันขึ้น 8 ค่ำเดือน 7 นะครับ ก็อีก 2 สัปดาห์นะฮะ 11 กรกฎาคมก็จะเป็นวันเข้าพรรษานะครับ เมื่อเช้าเจ้าอาวาสบอกนะครับ แป๊บๆเดี๋ยวเข้าพรรษาอีกแล้วนะครับ ด้วยความตั้งใจตั้งแต่แรกนะว่าจะไปวัด แล้วก็ในช่วงพรรษาน่าจะปี 2 ปีก่อนเนาะนะครับ จะไปวัดทุกวันพระในช่วงเข้าพรรษานะครับ แล้วก็จะมาทำคลิปนะด้วยน้องที่ร้องเพลงด้วยกันท่านหนึ่ง บอกว่าพี่ทำคลิปวันพระอย่างนี้นะครับ ก็ทำมาเรื่อยๆนะครับ แล้วจากความตั้งใจที่จะไปวัดจนครบทุกพระในพรรษาที่ผ่านมา ไปมาเนี่ยไปวัดครบทั้งปี <laughs> ไม่เฉพาะในพรรษานะครับ ไปวัดทุกวันพระนะครับ เก็บครบนอกจากไปต่างจังหวัดก็จะมีพระสองพระนะวันสองวันวันพระสองวันสองสามวันพระที่ไปต่างจังหวัดแล้วไม่ได้ไปนะถ้าอยู่บ้านเนี่ยก็ไปวัดทุกวันพระครบนะครับ ตลอดมานะเป็นปีเลยนะฮะไม่ใช่แค่พรรษานี้จะชนอีกพรรษาหนึ่งแหละนะครับ ก็คงจะตั้งใจก็ไปวัดทุกวันพระอย่างนี้นะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ ก็รู้สึกดีรู้สึกดีเป็นการสะสมบุญอย่างต่อเนื่องนะครับ ไปวัดก็ได้อะไรกลับมาตลอดนะครับท่านเจ้าอาวาสก็ให้ธรรมะนะครับ เราก็ได้ทำบุญทำทานนะครับไหว้บรรพบุรุษนะฮะก็หลายๆอย่างครับ จริงๆจริงๆมีความรู้สึกแบบนั้นจริงๆเลยอะว่าเหมือนที่เขาพูดว่าอะไรที่ทำต่อเนื่องมานานๆเนี่ย ตามหลักจิตวิทยาเขาบอกว่า1 เดือนนะมันจะกลายเป็นนิสัยนะครับ นี่คือไปวัดทุกวันพระต่อเนื่องมา1 ปี <laughs> โอ้ยยิ่งกว่านิสัย <laughs> ไม่ไปไม่ได้ ยิ่งกว่านิสัย ตื่นมาถึงวันพระต้องไปครับ ก็เป็นไปตามทฤษฎีเลยนะฮะตามนั้นเลยนะครับ เป็นเรื่องที่ดีนะครับ ก็ถ้าใครมีโอกาสนะครับ ก็อยากจะเชิญชวนให้ไปนะครับ ไปวัดทุกวันพระนะถ้าเจอน้องนะเจอน้องคนหนึ่งเขาตั้งใจแบบนี้เหมือนกันเลยนะครับ คุยกันเนี่ยหนูจะมาตั้งใจมาทุกวันพระบอกดีมากเลยอนุโมทนานะครับ วันนี้ก็ ท่านเจ้าวาดก็คุยในเรื่องของการศึกษา ธรรมะศึกษาวิชาความรู้นะครับ ของคนที่อยู่ใน เพศบรรพชิตนะ เรื่องของการสอบนักธรรมนะครับ เรื่องของการสอบบาลีท่านก็เล่าให้ฟังนะครับตั้งแต่ท่านเป็นสามเณร นะฮะฟังดูในฐานะที่เคยเป็นผู้บริหารสถานศึกษามาเนี่ยนะครับปัญหาเดียวกันกับทางฆราวาสเลยนะฮะคือ ไม่ค่อยมีคนเรียน <laughs> ต้องหาคนเรียนให้ได้จำนวน นะครับเพื่อจะส่งชื่อจัดสนามสอบอะไรประมาณนี้นะครับ ประมาณเดียวกันเลยนะครับ แล้วก็เคยคุยเรื่องของ คนที่มาบวชพระ เนี่ยมีภารกิจทางด้านการทำมาหากินนะฮะ ทางเรื่องของชีวิตโลกนะจนไม่สามารถที่จะ สละเวลามาบวชได้เอาพรรษาได้เหมือนคนสมัยก่อนนะครับ ก็เห็นบอกว่าเนี่ยอาทิตย์หน้าเนี่ยนะเดี๋ยวจะมี คนมาบวชเอาพรรษานะครับที่วัดที่ผมไปเนี่ยเมื่อเช้านะครับ ก็ ดีครับจะได้มี พระ อยู่ เยอะๆนะอยู่เยอะๆนะในพรรษานะครับครับ ก็เป็น เรื่องที่นานๆได้ยินนะบวชเอาพรรษานะครับ เห็นว่ามาจากทางนอกๆนะครับ อาทิตย์ที่ผ่านมาก็เกิด กิจกรรมเกิดเรื่องราวข่าวคราวหลากหลายเยอะแยะนะครับ อันแรกที่จะบันทึกไว้ก็คือ เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับ ตรงกับวันที่31พฤษภาคม นะครับก็ รวม น้องๆญาติๆนะครับทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้คุณแม่นะครับท่านเสียไปครบ3ปีจริงๆท่านเสีย30พฤษภานะครับ แต่ว่าก็เขาก็ทำงานกันนะฮะเราก็เลื่อนมาเป็นวันเสาร์นะครับที่31พฤษภานะครับก็ทำบุญเลี้ยงเพลนะครับทำบุญเลี้ยงเพลไป ก็มีญาติพี่น้องนะครับมาร่วมบุญ กันพอสมควรนะครับก็ขออนุโมทนาบุญผ่านทางนี้ด้วยอีกทางหนึ่งนะครับ อิ่มบุญกันไปนะครับ ท่าน จากไปได้3ปีรวดเร็วมากยังจำวันที่ขับรถ ตรงวันนี้เลยนะ3มิถุนาเลยนะ คือท่านบริจาคร่างกายให้ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่คณะแพทย์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับ ทาง คณะแพทย์โรงพยาบาลสวนดอก ก็มารับร่าง ที่ตากนี่เลยนะ แล้วก็ขับรถกลับไปที่สวนดอกนะครับ แล้วผมก็บอกน้องๆว่า ผมจะตามไปส่งแม่ถึงสวนดอกนะ พอรถพยาบาลออกปั๊บเนี่ยเราก็กระโดดขึ้นรถเราเหยียบตามเลยนะฮะคิดดูรถพยาบาลขับเร็วขนาดไหนนะครับ แล้วเราก็ต้องจัดการงาน แป๊บหนึ่งนะแล้วก็ ขึ้นรถเหยียบตามน้องๆก็เอาไงเอากันนะไปไหนไปด้วยก็ทุกคนก็ขับรถเหยียบตามกันไป3คันนะ ตามรถพยาบาลไป วันนี้ก็ยังคุยกันอยู่เนี่ยวันเนี้ย3 ปีที่แล้วเรา ซิ่งรถแบบไม่คิดชีวิตเหยียบกัน140 150ตามรถพยาบาลนะ แล้วก็ไปถึงสวนดอกพร้อมกันเลย น้องสาวจะบอกไม่มีใครเขาทำกันอย่างนี้หรอก <laughs> แต่เราอยากไปส่งแม่นะครับอยากไปส่งแม่ เป็นอะไรที่ทำสุดชีวิตเต็มที่นะครับ ก็วันนี้ครบ3 ปีนะก็ทำบุญให้ท่านไปแล้ววันทุกวันพระก็ทำบุญให้ท่านนะครับ เมื่อ สัปดาห์ที่ผ่านมาก็มีข่าว ที่ น่าเศร้าอีกข่าวหนึ่งคือน้องที่รู้จักกันผ่านโซเชียลครับ ผ่านโซเชียลเมื่อก่อนนี้โซเชียลไม่ได้มีเยอะเหมือนปัจจุบัน มีเพจหนึ่งนะฮะซึ่ง กลายร่างเรียกว่ากลายร่างมาจากคอลัมน์ คุยกันกับประภาสชนสรานนท์ในมติชนนะผมก็อ่านอยู่ เสร็จแล้วในคุยกันในนั้นเนี่ยก็เขียนจดหมายไปกันนะฮะ นี่พี่จิกประภาสเนี่ย เขาก็มาทำเพจนะครับ คุยกันผ่านตัวหนังสือ ตอนแรกเนี่ยคุยกันผ่านตัวหนังสือนะก็คือคุยกับประภาสนี่แหละนะครับก็อาจจะเอาเรื่องใน <coughs> เว็บในบอร์ดเนี่ยไปลงหนังสือพิมพ์บ้างหนังสือพิมพ์ โยงไปโยงมากันได้นะเพราะผ่านตัวพี่จิกเป็นเจ้าของ หลังจากนั้นก็ เปลี่ยนเป็น คุยกันผ่านตัวหนังสือนะครับ แล้วก็สุดท้ายเรียกว่าเป็น เว็บไทยมุงบอร์ดไทยมุงนะ ไทยมุงเหมือนกับว่าพอมีคนเยอะๆเยอะๆเนี่ย นะครับ ก็มีน้องๆมีอะไรโอ้โหสนุกมากตอนนั้นนะ ไทยมุงเนี่ยผมเข้าไปร่วมนะตั้งแต่ปี 2536 อ่ะ 36 ปีนี้ 2568 ก็ ไม่น่าเชื่อว่าผ่านมา 30 กว่าปี น้องๆไทยมุง ที่คุยกันในบอร์ดก็ยังติดต่อกันอยู่ยังคุยกันอยู่ ผมคุยกับเขาเนี่ย จนกระทั่งนัด meeting กันเนี่ยนะเพราะว่าเราเหมือนทำงานแล้วก็เป็นผู้ใหญ่ให้คำปรึกษาอะไรได้ เยอะแยะมากมายนะจนพี่จิกเรียกว่าเป็นปลัดนะ แล้วน้องๆก็ให้ความเคารพนับถืออยู่นะครับ นัด meeting กันตอนเขายังเป็นนักศึกษากันอยู่นะครับ เดี๋ยวนี้ก็เป็นผู้หลักผู้ใหญ่กันหมดมีครอบครัวนะครับเป็นด็อกเตอร์มีตำแหน่งหน้าที่ใหญ่โต กันหลากหลายคนนะครับทั้งหลายแวดวงนะฮะ นั่นนะครับผ่านมานะครับ จะเล่าว่ามีน้องคนหนึ่งที่รู้จักกันผ่านไทยมุงเนี่ยครับ ก็เรียนสถาปัตย์นะฮะ แล้วก็ตอนนั้นก็ยังเรียนไม่จบหรอกนะครับ แล้วก็ได้ข่าวเมื่อ3 วันก่อนเนี่ยวันที่31เนี่ยนะครับ เขาเสียชีวิตนะเสียชีวิต ก่อนหน้านั้นเนี่ยนะครับก็พบกันบ้างนะครับ เป็นน้องคนเดียวที่ผม ไปถ่ายรูปเขา ในคอนเสิร์ตเฉลียงที่เชียงใหม่ตอนนั้นเล่นที่กาดสวนแก้วนะฮะ เขามารอคิว รอลายเซ็นเข้าคิวนะ เราก็ชอบเล่นกล้องเนาะก็ถ่ายรูปคนนู้นคนนี้นะครับเขาก็หน้าตาสดใสนะตอนนั้นนะฮะครับ ก็ หลังจากนั้นก็มาเจอกันที่เชียงใหม่มาเป็นอาจารย์ที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ นี่เหมือนกับว่ายังมีบุญสัมพันธ์กันอยู่เจอกันอยู่เรื่อยๆนะครับ จนกระทั่งได้ข่าวเขาเสียนะก่อนหน้านั้นได้ข่าวว่าตอนเขาเป็นอาจารย์เนี่ยเขา ป่วยเส้นเลือดในสมองตีบแล้วหลังจากนั้นก็ไม่ได้ข่าวเลย ได้ข่าวอีกทีก็เสียนะครับ ก็เป็นอะไรที่ เป็นความ ปรงเนาะปรงนะแล้วก็ ชีวิตเรามันก็เปราะบางเนาะนะครับเปราะบาง ไม่รู้ว่า ภายในเนี่ย ร่างกาย ตัวถังที่เขาให้มาเนี่ย อะไรมันจะพังก่อนนะครับเพราะมันต้องอยู่ด้วยการทำงานร่วมกันนะ อะไรพังมาตั้งอย่างหนึ่งเนี่ยมันก็ไปกันหมดแม้ว่าเห็นกล้ามเนื้อใหญ่โตแข็งแรงเนี่ยนะครับ แต่อยู่ๆปอด พังหัวใจไม่ทำงานนะไอ้กล้ามเนื้อแข็งแรงอย่างนี้ก็ไม่มีประโยชน์อะไร ครับ ก็เสียชีวิตนะฌาปนกิจไปเมื่อวาน พอดีไกลไกลหน่อยที่แปดริ้ว คิดไปคิดมาก็ตอนนี้โควิดเยอะด้วยนะครับก็ ส่งใจไปร่วมนะครับ ก็เป็น ข่าวเศร้า เกี่ยวกับน้องคนหนึ่งที่ ได้รู้จักกันแล้วก็โชคชะตานำพานะครับมาเจอกัน นะครับเนี่ยคำว่าโชคชะตานำพานะครับ ดู คือเดี๋ยวนี้เพจนะเขามี อะไรดีๆเยอะนะครับ เรื่องโชคชะตานำพานะ มีโอวาทธรรมของท่านพ่อลี ธรรมทโรนะครับ ท่านพูดว่าการเกิดมาพบมาเจอกัน ถือว่าเราทำกรรมร่วมกันมา จะแบ่งว่าดีว่าชั่วมันก็อีกเรื่องหนึ่ง ใครจะชั่วกับเราก็เมตตาให้อภัย ใครจะดีกับเราก็อนุโมทนาสาธุการ ทำจิตให้ดี ชาติภพต่อไปจะได้ไม่ติดค้างกัน โอวาทธรรมหลวงพ่อลี ท่านพ่อลีนะครับ ไม่ต้องตัดนะดูอย่างนี้เลยเนี่ยไม่ต้องตัดนี่อ่านอย่างนี้เลยนี่ จริงนะ เคยคุยหลายเรื่องหลายครั้งว่าการได้มาพบมาเจอกันเนี่ยไม่ว่าจะ ด้วยช่องทางทางไหนก็ตามนะครับ ด้วยเหตุใดก็ตามนะครับมันก็ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ มันต้องมีกรรมมาด้วยกัน <laughs> มีบุญมีกรรมทำมาด้วยร่วมกัน ดังนั้นการจะมา มีความสัมพันธ์กัน ในณปัจจุบันเนี่ยนะครับ มากน้อยเนี่ยก็อยู่ที่ว่าทำกรรมร่วมกันมาแค่ไหน ในเพจในโซเชียลเนี่ยมีอะไร ที่เป็น ถ้าเราเข้าธรรมะเยอะๆนะก็ธรรมะก็จะไหลมาหาเราเยอะๆนะครับ เยอะๆเหมือนกันนะมีเยอะเหมือนกันเมื่อเช้าท่านเจ้าวาดท่าน พูดเรื่องการเรียนเนี่ยนะ ท่านก็เปรียบกับว่า คนมาถวายภัตตาหารพระเนี่ยนะครับ พระจะฉันไม่ฉันเนี่ยก็อยู่ที่พระ <laughs> จะเลือกนะครับเหมือนกันนะจะเรียนหรือไม่เรียนเนี่ยก็อยู่ที่เจ้าตัวนะครับ นี่ท่านพ่อเฟื่องนะท่านพ่อเฟื่องหลวงพ่อเฟื่องโชติโกนะ ท่านพูดอย่างนี้นะครับ ใครจะดีอย่างไรจะชั่วอย่างไรก็เรื่องของเขา เราดูเรื่องของเราดีกว่า คนอื่นเขาด่าเราเขาก็ลืมไป แต่เราไปเก็บมาคิด เหมือนเขาคายเศษอาหารทิ้งไป แล้วเราก็ไปเก็บมากิน แล้วจะว่าใครโง่ อย่าเห็นว่าข้อวินัยเล็กๆน้อยๆเป็นเรื่องไม่สำคัญ ท่านอาจารย์มั่นเคยบอกว่า ไม้ทั้งท่อนไม่เคยเข้าตาใครหรอก แต่ขี้ผงเล็กๆนั่นแหละเข้าตาง่ายทำให้ตาบอดได้ โหเนี่ยคำอาจารย์มั่นที่ เป็น keyword สุดท้ายเนี่ยโอ้โหลึกซึ้งมากนะครับลึกซึ้งมาก ไม้ทั้งท่อนไม่เคยเข้าตาใครหรอก แต่ขี้ผงเล็กๆนั่นแหละเข้าตาง่ายทำให้ตาบอดได้นะครับ ผมคิดต่อทันทีเลยว่าชีวิตมันต้อง ดำรงอยู่ด้วยการดูรายละเอียด มันแพ้ชนะกันมันหลงทางกันที่รายละเอียด ถ้าเราคิดอะไรหยาบๆเร็วๆนะ เนี่ยเหมือนไม้ทั้งท่อน เข้าตาไม่ได้ แต่รายละเอียดทั้งหลายที่เราไม่ได้คิดเนี่ยแหละมันจะทำให้เรา ลำบาก <laughs> เข้าตาเรานี่มองไม่เห็นนะท่านบอกว่าขี้ผงเนี่ยนะ บางทีบอกว่าอุ้ยเรื่องเล็กเรื่องขี้ผง แต่ขี้ผงนี่แหละเรื่องสำคัญจริง เราจะไปจัดว่า เฮ้ยอันนั้นเราไม่สนใจ อันนั้นไม่ดูเอ๊ะเรื่องพวกนั้นอาจจะทำให้เรา ไปอยู่จุดอับของชีวิตหรือว่าจะวกกลับมาทำให้เราเดือดร้อนก็ได้นะเหมือนท่านบอกเลยนะครับ เนี่ยผมคิดว่ามันจะต้อง คิดรายละเอียดนะ คิดเลยไปถึงเรื่องการ ปฏิบัติเลยนะครับ ลมหายใจเนี่ยทำตอนแรกๆเนี่ยเราเคยคุยกันว่าเราอยู่กับลมหายใจ แรกๆลมหายใจก็หยาบถ้าทำ ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยนะครับจนชินลมหายใจจะละเอียดขึ้นเราจะรู้สึกถึงความละเอียดของลมหายใจมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยมันก็เป็นอะไรเดียวกันเลยนะครับ ยิ่ง คิดยิ่งทำอะไรเยอะๆเนี่ยต้องลงรายละเอียดให้ได้นะเนี่ยคิด เป็นธรรมะของคาราวาสธรรมอะไรประมาณนั้นนะครับ สุดท้ายเนี่ยนะครับเรื่องของอนัตตานะฮะ เรื่องของอนัตตาเนี่ย เขาเขียนบอกว่า พระพุทธเจ้าตรัสไว้ชัดว่าจิตเป็นอนัตตาหมายความว่า เราบังคับให้มันไม่คิดเลยไม่ได้ แต่เราสามารถมีสติระลึกรู้ทันว่ามันคิดและมันก็ดับไปเอง หัวใจของการภาวนาคือเห็นการดับด้วยสติ ไม่ใช่บังคับไม่ให้คิด นะ ก็ปล่อยมันความคิดเนี่ยมันห้ามไม่ได้แต่ว่าต้องรู้ทันความคิดนะครับ เรื่องของอนัตตานะหลวงปู่มั่นนี่พูดโดนมากนะครับหลวงปู่มั่นภูริทัตโตอาจารย์ใหญ่ ทาง สายพระป่านะครับ ท่านบอกว่าถ้าหากตายไปในวันนี้พรุ่งนี้ สิ่งต่างๆที่เคยมีและผ่านเข้ามา ตะเกียกตะกายดิ้นรนไขว่คว้าทุกอย่าง ก็จะเป็นเพียงแค่สิ่งที่ไม่มีตัวตนไม่ใช่ของเรา แค่นี้ก็โดนใจสุดๆแล้วนะครับ ถ้าตายไปในวันนี้พรุ่งนี้นะครับอะไรที่ หามาได้เนี่ยมัน no meaning <laughs> ไม่มีความหมาย นะครับวันนี้ยังกอดอยู่เลยโอ้ยใครอย่ามายุ่งกับเรานะของอันนู้นของอันนี้นะครับ คิดว่าถ้าพรุ่งนี้เราตายไปเนี่ยไอ้นั่นก็ขยะแท้ๆเลย ไม่มีความหมายกับใครเลย เห็นอย่างนี้มาเยอะเหมือนกันนะครับ ครับก็ ทิ้งไว้ในวันพระวันนี้นะครับ อาจจะได้ประโยชน์ เก็บไปคิดบ้างนะครับแล้วก็ ใช้ในเรื่องของการไปดำรงชีวิต รวมถึงถ้าคิดละเอียดไปถึงโยงไปถึงการไปปฏิบัติได้เนี่ยก็จะมีประโยชน์นะครับแล้วแต่ว่า ใครจะนำไปคิดมากคิดน้อยคิดละเอียดอะไรลึกซึ้งได้แค่ไหนนะครับครับ ก็ฝากไว้ครับ ขอบคุณที่ติดตามกันครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าครบ52 ครั้งฉลองครบรอบ1ปีนะครับ ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ